สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน ภาพประกอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ พร้อมพระสงฆ์สมณศักดิ์วัดยานนาวา จำนวน เก้า รูป รับถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ในการที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี ไปถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน การนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ แล้วบำเพ็ญพระกุศลถวายสังฆทาน ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ